สเปซเคียงคู่บ้านเคียงคู่คุณ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพบกันท่ามกลางสถานการณ์การลงทุนที่ไม่มีความแน่นอนสำหรับตลาดทุนรวมทั้งทิศทางเศรษฐกิจนะฮะ
เน่าเลยเน่าเลย
และราคาน้ำมัน
อืม
ด้วย
อืม
ซึ่งก็ถือเป็นปัจจัยดีเพียงปัจจัยเดียวนะหลังปีใหม่
ครับ
ราคาน้ำมันนะฮะแต่ข่าวดีหลังปีใหม่ยังไม่มา
อืม อ่า
ราคาน้ำมันในประเทศขายปลีกยังไม่ประกาศนี่
ไม่มีเพราะว่าเขาคงยื้อไปเรื่อยๆนั่นแหละเพราะว่าเขารอกินอะไรนะส่วนไอ้ลาบลอยลาบลอย
ส่วนต่าง คือพยายามขาดทุนให้น้อยที่สุดสต็อกน้ำมันใช่ไหมอะไรที่โยนภาระใส่ประชาชนก็โยนใส่ไปก่อนเพื่อรักษากำไรของ
อ่า ใช่ อืม
บริษัทน้ำมันยักษ์ใหญ่
อืม
ก็ราคาน้ำมันเมื่อคืนนี้นะฮะในตลาดโลก ที่ตลาดในเมกใช่ไหม
ในเน็ก ในเมก
ก็ตา
ลงมา
ในเวสเท็กซัสก็ไปอยู่ที่47เหรียญต่อบาร์เรล
บางช่วง
บางช่วงแล้วมาปิดนะฮะที่48ต้นๆนะฮะ
อ่า ครับ
ต่อบาร์เรลลงไป 4% กว่า
โอ้โห เบรนท์ก็ลงไปเหลือ 50เท่าไหร่51
ฮะ
51มั้ง
นี่ในต่างประเทศเขาคาดกันว่ารอบนี้เนี่ยสุดๆเนี่ยเท่าไหร่
มันเกินไป 50% แล้วอ่ะลงไปนะตั้งแต่ปีต่ำสุดใน5ปี ตั้งแต่ปี2009
ครับ
2009ตกลงไปและยังคาดว่ายังจะต้องลงไปอีกเพราะอิรักตอนนี้ก็ผลิตเพิ่มรัสเซียก็ผลิตเพิ่มซาอุบอกไม่ยอมลดกำลังการผลิตอิหร่านจะอ้อนวอนไงก็แล้วแต่นะไม่สนใจ ฉะนั้นก็ อเมริกาก็ยังไอ้ทำไอ้ หินน้ำมันจากเชลจากหินเชลเหมือนเดิม
ครับ
ที่ความต้องการมีน้อยเนี่ยความต้องการจีนก็มีน้อยความต้องการของกลุ่มประเทศยุโรปก็มีน้อยเพราะยูโรโซนจะตายอยู่แล้วแดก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 ปีใหม่นี่ ชักกระเดวอีกแล้ว
ก็อินโดนีเซียก็ทำท่าจะปะทุขึ้นมาใหม่อีก่
<laughs> ท่าทางไม่ดี ใช แต่ว่าปรากฏว่าความต้องการ
เขาคาดกันในรอบนี้เนี่ยต่ำสุดจะเท่าไหร่
ตอนนี้ก็มองถึง
ผมจำ 40 เนี่ย
ตอนนี้มอง45ก่อน
อ๋อ 45
ถ้า 45แล้วก็ถ้าไม่อยู่ก็40เลยใช่ไหม
ถ้าจะหลุดจาก40เนี่ยผมว่ามัน
ก็คราวนี้ก็
ยากนะ
free fall เขาบอกว่าถ้าฝนตกนะ มันจะไม่ลงปล่อยๆมันลงไปชัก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 เป็นหาใหญ่เลยคือลงไม่หยุดลงไม่หยุดเป็นฝนตก ชนิดที่ลืมหูลืมตาไม่ขึ้นนะ
ผมไม่คิดว่าราคาน้ำมันจะกลับมา40 ดอลลาร์ได้นะแต่ตอนนี้เราเห็นเลข4นำหน้าแล้ว
ใช่
นะฮะ
ต่อไปต้องรอดูมันจะ45หรือเปล่าต่อพรุ่งนี้เช้านะ ถ้า40ถ้า45นะโอ้โหคราวนี้ก็
ครับ นี่เป็นปัจจัยบวกนะฮะในการที่จะไปกระตุ้นเศรษฐกิจนะฮะเพราะว่าทำให้ประชาชนเนี่ยกำลังซื้อประเทศต้นทุนต่ำโดยเฉพาะในย่านเอเชียนะฮะที่ต้องใช้พึ่งพาการนำเข้าน้ำมัน
รถยนต์เพิ่มการผลิตอ่ะขายดีเพราะว่าคนซื้อรถยนต์เพิ่มขึ้น โรลส์รอยนะ ปีที่แล้วเนี่ยขายได้ 4,000 กว่าคันนะ ยอดขายเพิ่ม 12% โรลส์รอย
โอ้โหรถหรูเนี่ยราคาแพงเนี่ยนะ
ใช่ถึงแม้ว่าตลาดจีนซบเซา รัสเซียยังพอซื้อได้อยู่
แต่ มีตลาดอื่นมาชดเชย
แล้วก็ ใช่ แล้วก็เมืองไทยก็พอซื้อได้มั่ง
พอมีบ้าง
พอมีบ้าง 4,000 กว่าคันนะปีครับยอดขายเขามี 4,000 เท่าไหร่ 4,000 กับ10 กว่าคันอ่ะ มาแล้วก็ขึ้นมา 12% เขาคุยโตเลย 4,000 คันนะคันแล้วเท่าไหร่เมืองนอกขายไม่แพงเท่าไหร่นี่นะเมืองไทยขาย 30-40 ล้านเมืองนอกขาย15 ล้าน แค่นั้นเอง ถ้าคุณสุนันท์อยู่อังกฤษนะคุณสุนันท์ซื้อได้2 คันแต่มาซื้อเมืองไทยได้แค่คันไม่ถึงไม่เต็มคันนะ
เราไปเจอเรื่องภาษีนะฮะ
ใช่
ของ นี่รถยนต์ดีขึ้นแต่ว่าของเราเนี่ยนะฮะถ้าราคาน้ำมันยัง100 เหรียญอยู่เนี่ยนะ80 90 100 เหรียญอยู่เนี่ยเราเหนื่อยนะ
ครับ
เพราะกำลังซื้อมันก็แย่ความสามารถในการแข่งขันของประเทศโดยรวมก็ไม่ดีนัก
เอางี้ถ้ารัฐบาลต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างดีนะ ลดราคาน้ำมันลงมา คนก็จะเดินทางท่องเที่ยวมากขึ้น กินใช้มากขึ้น
ครับ
ใช่ไหมทั้งใช้จ่ายร้านอาหารโรงแรมที่พัก
ไอ้ระบบการหมุนเนี่ยของรอบในการใช้เงินก็ยังมากขึ้น
จะมีมากขึ้น คนอยากกินข้าวนอกบ้านมากขึ้นเพราะน้ำมันไม่แพงแล้ว รถติดช่างมันไม่เป็นไรเพราะมันติดอยู่แล้วจะติดมากนี้ไม่เป็นไร
<laughs>
แล้วน้ำมันราคาถูกลงอย่างนั้นที่สุดก็ คนที่เขาจอดรถไว้นานได้จิตใจหดหู่นะ เอารถออกกำลังกายบ้างวันนี้อยากไปกินข้าวแต่ปทุมกุ้งเต้นนะ หรือว่า
หรือจะไปกิน
อะไร ชายทะเล
ปลาพื้นบ้าน
ไปบางร้านนายโย
<laughs>
<laughs> บ้านอยู่บางแคอย่ามากินร้านนายโยที่อุดมสุข
ก็ได้
<laughs> ฮะ
เพราะคนแถวนั้นเนี่ยนะไม่ค่อยมี
เท่าไหร่นักเนี่ย
กำลังซื้อตกไป
กำลังซื้อเขาส่วนใหญ่กำลังซื้อแถวนั้นก็ถ้าดีขึ้นก็ไปกินที่อื่นเลย <laughs>
<laughs>
ไม่มานายโยเลย <laughs> นายโยเลยต้องมาอยู่สภาพที่ให้พักพวกบ้างแม่ยกบ้าง
ไปช่วยอุดหนุนกัน
<laughs> ช่วยหนุนกันหน่อยหนึ่ง
นะ ก็ราคาน้ำมันนะฮะจะมีผลโดยตรงต่อตลาดหุ้นนะครับเพราะว่า บริษัทน้ำมันยักษ์ใหญ่เนี่ยเป็นบริษัทขนาดใหญ่ที่มีผล มีน้ำหนักในการคำนวณดัชนีสูง
เออ
ประมาณสัก 30% นะฮะ
อืม
ในกลุ่มพลังงานเนี่ย Market Cap หรือมูลค่าตลาดรวมเนี่ย 30% ของมูลค่า
อืม
หุ้นทั้งตลาดเนี่ยนะฮะ
อืม
ก็ดังนั้นถ้ากลุ่มนี้จะขึ้นจะลงมีผลต่อดัชนีมีผลต่อภาพรวมตลาด
อืม อืม
เมื่อราคาน้ำมันลงนะก็จะทำให้กลุ่มปตท.
อืม
ซึ่งไม่ค่อยอยากลงนะช่วงนี้
อืม
ก็อาจจะปรับตัวลงนะฮะ
เออ
ขณะที่นักลงทุนต่างประเทศก็ขายกองทุน LTF กองทุนหุ้นระยะยาวที่ได้สิทธิลดหย่อนภาษีเขาครบปีปฏิทิน5
อืม อืม
ปีเนี่ย ในต้นเดือนมกราคมก็ขายเขาขายมา2
เออ
วันแล้วนะขายหนักๆเนี่ย
แต่เช้าวันนี้ตอนเปิดขึ้นมานะช่วง8 นาทีแรกนี่ดัชนีตัวเขียวขึ้นมาบวก 4.5 นะ
ครับ
ไอ้
ดูก็
มูลค่าซื้อขาย 4,000 ล้านแล้วอ่ะ
ดูว่า
เออ
ดูว่าจะเก่งขนาดไหนนะเอาดูว่าจะเก่ง
แล้วตัวที่ตัวเขียวๆนะตัวปตท.ลงไปตอนแรกๆเนี่ยหนึ่งนะ
น้อยมากยังลงน้อยมากยังลงน้อย
ยังน้อยแต่ว่า แบงค์อย่างกลุ่มแบงค์นี่ก็ กลุ่มแบงค์ก็ยังตกอยู่นะ
ครับ แล้วตัวไหนขึ้นมาได้
ปูนก็ขึ้นปูนก็ตกไป4 บาทตอนเปิดตลาดนะ
โอ้ปูนน่าจะขึ้นนะความจริงเนี่ยได้รับในสงส์ว่า
ก่อสร้างใช่ไหม
เพราะว่าไม่ได้รับในสงส์จากราคาน้ำมันต้นทุนการผลิตที่จะลดลง
ราคาที่เพิ่มขึ้นนะพวกตัวที่เราไม่รู้จักส่วนใหญ่นะ ตลกตลกนั่นเลย
อ๋อพวกหุ้นแปลกๆใช่ไหม
คือประเภท3
ก็ย
บาท2 บาทอ่ะ
ังไงก็ตามนะครับเรื่องตลาดหุ้นในช่วง ต้นปีเนี่ย ยังมั่วอยู่บอกว่ายังทิศทางยังไม่ชัดเลย
ฝุ่นตลบ
ฮะแล้วก็ยังมีแรงขายที่น่ากังวลจากกองทุนในประเทศนะฮะกองทุน LTF แล้วก็นักลงทุนต่างชาติขณะที่ปัจจัยบวกยังไม่มีนะฮะ นี่ก็ เตือนกันบอกว่ายังทุ่มน้ำหนักการลงทุนไม่ได้ล่ะ ส่วนทองคำก็ยังทรงๆตัว
วันนี้บวก 50บาทวันนี้บวก50
บวกขึ้นมาเล็กน้อย
บาท
ครับก็จะดีที่ ราคาทองนะฮะตอนนี้ไม่ได้ผันผวนมากแต่ว่าราคาน้ำมันถ้าลงมาแล้วตึงอยู่แถวนี้ได้นะแม่จะเป็นปัจจัยบวกต่อการ
คือ
กระตุ้นเศรษฐกิจเลย
ถ้าน้ำมันลงมาปุ๊บใช่ไหม ยอดขายก็จะมากขึ้นชดเชยกับราคาที่ตกลงไป
ครับ
คือปริมาณจะมากขึ้นก็ทำให้ สต็อกน้ำมันเก่าราคาแพง น้อยลงไป
ครับ
จากนั้นคุณก็ซื้อสต็อกน้ำมันราคาถูกมาคุณก็ตีกินกำไรต่อไปเพราะคุณกินกำไรมาเยอะแล้วนี่ ใช่ไหมล่ะ
ก็เนี่ยผมอยากได้ความเป็นธรรมในตรงนี้แหละไอ้เรื่องราคาน้ำมันเนี่ยแหละ
คนใช้เยอะนะบริษัทลูกข่ายที่เข้ามาใช้ไอ้พวกบรรดาร้านทั้งหลายแหล่ในปั๊มคุณนะ ก็ได้มีมากขึ้น
ครับแล้วเพิ่งอนุมัตินะฮะขึ้นราคาก๊าซขึ้นราคาน้ำมันขึ้นค่ารถโดยสาร่
ใช
อะไรเนี่ยนะฮะ
ใช่
อย่างนี้เราได้คืนไหมเนี่ยไม่ได้คืนนะขึ้นแล้วขึ้นเลย
ไม่ได้คืนไม่ได้คืน ไม่ได้คืน
เอาค่าไฟก็ยังดีนะเอาค่าไฟ
ค่าไฟ FT ค่านี่เหรอ factor เนี่ยเหรอ
factor ผันแปรเนี่ย
โอ้ไม่ไหวไม่ได้ขึ้นไม่มีอะไรเลยค่าไฟยังจ่ายเหมือนเดิม
ครับเอามาเรื่องเศรษฐกิจนะแหมมาเรื่องหุ้นแล้วเอาหน่อยนะเห็นเขาอุตส่าห์มาขึ้นหน้าหนึ่งนะฮะ
อ่ะ
เนชั่นยื่น กรรมาธิการปฏิรูปสื่อนะฮะก็มาใช้มาตรการ มาถกกันว่ามาตรการในการ แก้ปัญหาการครอบงำสื่อเพราะเนชั่นเนี่ยกำลังจะถูกครอบงำเขาเรียกว่าการเทคโอเวอร์แบบไม่เป็นมิตรนะ hostile takeover ก็เนชั่นก็เลยแหมปฏิรูปทั้งหมดหรือเปล่าเนี่ย
คือมันเป็นเพราะปกติคุณสุนันท์
หรือปฏิรูปตัวเอง ฮะ
แบบนี้นะมันก็ลำบากที่จะไปพูด ว่าอะไรเป็นอะไรเพราะว่า
เพราะว่าหนึ่งเกิดขึ้นเฉพาะตัวไม่ได้โดยองค์รวม
หนึ่ง
ได้ไหม
คือหุ้นนี้ซื้อขายในตลาด
อ๋ออันนี้ฮะ
ใช่ไหม สมมติว่าคุณสุนันท์มีเป็นเจ้าของบริษัทสื่อใช่ไหม
ครับ
คุณสุนันท์มีหุ้นอยู่ 30% คุณสุนันท์ได้สิทธิบริหารแต่ผมพานักลงทุนมาซื้อเนี่ยผมมี 45% ขึ้นมา ผมก็คุยคุณสุนันท์บอกว่า
อ๋อ อันนี้ตามหลักการแล้วก็จะต้องให้เมเจอร์เข้าไป
ก็ใช่
เป็นผู้กำหนดนโยบายแล้ว
เป็นปกติเลย แล้วก็ไอ้ เรื่องทั้งหลังเนี่ยเรื่องครอบงำสื่อเรื่องพวกนั้นยังเป็นเรื่องที่ไม่เกิดขึ้นและสื่อทุกวันนี้ มันมีเยอะ
มันไม่ได้ถ้าเข้ามาแล้วเนี่ยมันเป็นบริษัทมหาชนนะใครเป็นเจ้าของได้นะ
ใครก็เป็นได้ เพราะว่า
แล้วคราวนี้เนี่ยมาสิทธิ์เขาเนี่ยนะ อยู่ที่ว่าคนที่เขาจะมาเทคโอเวอร์เนี่ยเขาถือหุ้นใหญ่ ได้ครองสัดส่วนหุ้นใหญ่หรือเปล่าถ้าครองสัดส่วนหุ้นใหญ่มีความชอบธรรมที่จะจัดการเรื่องการบริหารได้
อ๋อแน่นอนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอะไรก็คุณมีเงินซื้อคุณไปซื้อหุ้นปตท.ก็ได้
ครับ
ถ้าคุณสามารถซื้อหุ้นใหญ่ คืออย่างน้อยก็แพ้กระทรวงการคลังอ่ะแต่น้อยสุดก็เป็นรองก็ยังสามารถจะซื้ออย่างบริษัทอื่นได้ อย่างตอนนี้ ถ้าคุณสุนันท์ไปเห็นบริษัทไหนมันท่าทางดีนะไปซุ่มซื้อเก็บไว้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 นะถึงจุดหนึ่งปุ๊บมีมากกว่าเจ้าของบริษัทเดิม
ครับ
ก็เราก็เรียกว่าอ้าวผม
ทาง คือเนชั่นเนี่ยนะที่ไปเนี่ยนะรู้จักนั่นแหละ นะแล้วผมก็เคยอยู่เนชั่นนะพูดตรงๆนะ
ไม่ใช่ ผมอยู่ตั้งเกือบ30
คราวนี้เนี่ย ก็
ปีคุณสุนันท์
คราวนี้เนี่ยนะฮะมันปัญหามันอยู่ที่ว่า ไม่ต้องการให้ครอบงำ สื่อเนี่ยนะฮะ เนชั่นก็ ต้อง เนชั่นจะตอบตัวเองไม่ได้นะประชาชนจะตอบตัวเองว่าแล้วเนชั่นจุดยืนเนี่ย เป็นสื่อที่ไม่ควรถูกครอบงำหรือเปล่า เป็นสื่อที่สังคมควรจะต้องรักษาจุดยืนไว้หรือเปล่า เนชั่นได้ต่อสู้เพื่อ ประเทศเพื่อประชาชนเนี่ยขนาดไหนนี่เป็นคำถามนะ เพราะไม่งั้นเนี่ยมันคุณจะมาอ้างว่าผมเป็นสื่อนะแล้วใครมาครอบงำไม่ได้คุณก็อย่าเข้าตลาดทรัพย์ คุณเข้าไปแล้วต้องยอมรับกติกาในตลาดทรัพย์ว่าเขาถือหุ้นใหญ่เขามีสิทธิ์ หรือไม่ก็คุณเป็นสื่อที่ประชาชนทั้งประเทศนี้ยอมรับเลยโหเนชั่นนิ้วโป้งยกให้เลย
คือไม่ใช่คือต้องดูว่า
อย่างนั้นผมพูดอย่างนี้ได้ไหม
คือผู้ถือหุ้นใหญ่ ก็ต้องมีหุ้น ในระดับที่ไม่มีใครมาซื้อ
ครับ
แล้วก็ยึด เป็น hostile takeover ได้
ครับ
ใช่ไหมล่ะ ถ้าหากว่า มีหุ้นไม่มากแล้วคนอื่นเขาสามารถกวาดเก็บซื้อหุ้นไม่ได้ก็ถามว่าเอ๊ะทำไมมีหุ้นในตลาดเยอะขนาดนั้น
ครับ
ทำให้กลุ่มฝ่ายอื่นเนี่ยสามารถไปซื้อกลายเป็นหุ้นใหญ่ขึ้นมาได้
ครับ มีน้องๆมีน้องๆที่เนชั่นเนี่ยที่เขาออกไปแล้วเนี่ยเขาโทรมาถามผมพี่
นี่เป็นบทเรียนสำคัญเลยนะ
ขอโทษนะผมไม่ได้มีอะไรกับคุณสุทธิชัยอยู่นะเขาถามพี่ สุภาพบุรุษสื่อเนี่ย หน้าตาเป็นยังไงเหรอที่คุณสุทธิชัยพูดอ่ะ ผมบอกเฮ้ยผมเกิดมาก็ไม่เคยเจอ มันเป็นหน้าตาเป็นยังไงไม่รู้
ภาษาว่าไงนะสุภาพบุรุษสื่อ
สุภาพบุรุษสื่อไง
เอาผมไม่ได้ฟัง
ที่คุณสุทธิชัยเขาบอกเขาเป็นสุภาพบุรุษสื่อ
เอาผมไม่ได้ฟัง
น้องๆถามนี่พูดผมยกตัวอย่างนี้มาอาจจะมองทัศนคติที่ไม่ดีนะแต่ผมก็พูดอะไรตามจริงเนี่ยผมทำหนังสือพิมพ์มา40 ปี
อืม
นะขึ้นนะ
อืม
ผมก็ไม่เคยเจอว่าไม่เคยรู้ว่าสุภาพบุรุษสื่อหน้าตาเป็นยังไง
นี่เป็นคำพูดหรือภาษาเขียน
อ้าวผ่านได้ไหม เอาเขาพูดมา
อ๋อผมไม่ได้ฟัง
นะ
ฉะนั้นก็ไม่วิจารณ์
เขาไม่ได้เป็นเขียนออกมาตอนแถลงการ
อ๋อ
แรกๆเลยวันแรกๆ
อ๋อ อ๋อ ก็
ไม่สนใจความเป็นไปบ้าง
ต้องดูคือประเด็นนี้จะต้องดูชัดเจนว่า
ไม่สนใจความเป็นไปของบ้านเก่าบ้างแล้วบ้างเลย คือเราพูดอะไรเนี่ยเป็นสื่อก็ต้องพูดให้เต็มเนื้อผ้านะฮะเพราะบางทีเนี่ยไปฟังสื่อไปฟังคนนู้นก็แบบว่าสื่ออย่าวิพากษ์กันเองอะไรเองยุคนี้ไม่ได้นะมันเราต้องการสื่อที่แบบยืนเพื่อส่วนรวมจริงๆ
คือผม คือ เอางี้ อ่ะ คือถ้าจะให้พูดนะ สถานการณ์ตอนนี้อยู่ในขั้นลำบากเพราะว่ามีผู้ถือกลุ่มอื่นเขาถือหุ้นมากกว่า แต่ว่าดูเจตนาเขาว่าเขาต้องการจะมาเทคโอเวอร์ฝ่ายบริหารไหม
ครับ
ใช่ไหมถ้าเขาซื้อหุ้นใหม่แล้วก็อยู่เฉยๆถ้าเราจะไปตีโพยตีพายโวยวายมันก็ไม่เหมาะเพราะเขายังไม่แสดงเจตนาที่เขามาเทคโอเวอร์
ครับ
ถึงเขามาเทคโอเวอร์กันแล้วนี่ เขาจะให้ผู้บริหารเดิมเนี่ยอยู่ร่วมด้วยหรือเปล่าก็ยังอีกประเด็นหนึ่งใช่ไหม
ฮะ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 
แล้วถ้าเขาเทคโอเวอร์แล้วนี่พนักงานเดิมเขาจะให้อยู่ไหมซึ่งน่าจะให้อยู่เพราะว่าทุกวันนี้ทีวีต่างคนต่างซื้อตัวแย่งกันซื้อตัวใช่ไหม
ครับ ฮะ
จนต้นทุนแพงเกินกว่าผิดปกติ ไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่เขาเข้าไปแล้วจะปลดพนักงาน ออกไปยกเว้นอาจจะสับเปลี่ยนผู้บริหาร ใช่ไหมหรืออาจจะขอเจรจาว่าขอเป็นผู้บริหารร่วม ได้ไหม
อืม
ถ้าตกลงกันไม่ได้จากนั้น
อันนี้ก็เป็นศึกแล้วแย่งชิง
ก็อีกเรื่องหนึ่งก็เรื่องหนึ่ง
คือตกลงกันไม่ได้ในที่สุดแล้วนะฮะ
ก็ต้องหักกัน
ด้วยการ
ในที่ประชุมผู้ถือหุ้น
ในการที่จะถือเสียงใช้เสียงโหวตใน
เอามาวัดกันเลยในที่เหมือนกับแบงค์แหลมทองที่ชิงกันเมื่อก่อนที่แย่งแบงค์แหลมทองกันสมัยก่อนโน้น
เพราะ ครับ โอ้หลายบริษัทจดทะเบียน
แบงค์แหลมทองแบงค์5 สตางค์
ในที่สุดแล้วก็ตัดสินกันด้วยการประชุมผู้ถือหุ้น
แบงค์สตางค์แดง ใช่
ใครเสียงมากกว่าเอาไป
ใช่ก็เสียงมากกว่าชนะไปส่วน นโยบายด้านสื่อจะเป็นอย่างไรนั้นก็แล้วแต่อนาคตของผู้บริหารคือเขาจะว่าอย่างไร ตอนนี้นะ พูดได้ว่าไม่มีสื่อไหนที่เป็นสื่อหลักได้หรอกเพราะมันมีเยอะเกินไปทีวีนะ
ครับ
ดิจิตอล24 ช่อง ดาวเทียมอีกกี่ช่องอ่ะมีทั้งหมดเต็มมา200 กว่าช่อง
ดูกันตาแฉจำกันไม่ได้ฮะ
ดู พูดกันแล้วเนี่ย มีหลายสิบช่องที่ไม่ดูเลยในชีวิตก็ไม่มีปัญหาอะไร นะ
<laughs> ถูก
คือไม่ดูก็มีปัญหาอะไรไม่เกิดขึ้นไม่ความเปลี่ยนแปลงในชีวิตเลย มันเยอะเกินไป
คือเปลี่ยนผ่าน ไปแป๊บแล้วก็ คือพยายามกดให้พ้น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 ไป สำหรับการไล่ช่องนะ
ประเด็นที่ต่อสู้คือตอนนี้จะอยู่รอดได้อย่างไรต่างหากทั้งทีวีทั้งดาวเทียมทั้งสารพัดอย่าง
อืม
ส่วนทีวีที่เขาเป็น mainstream แล้วอย่างเช่น357 91 ไทย PBS ซึ่งเขาถือว่ามีฐานอยู่แล้ว ได้เปรียบอยู่แล้ว
ครับ
แต่ว่าพวกที่ไปทำดิจิตอลนั่นแหละ ที่กำลังจะมีปัญหาเรื่องไปแย่งโฆษณาเขาเองแม้กระทั่งช่อง3ซึ่งไปประมูลมา 2-3 ช่องเลยยังมีปัญหาสำหรับช่องดิจิตอลเหมือนกัน
ครับ
เห็นไหม
อืม
ก็ ตอนนี้คนมองทีวีดาวเทียมได้เปรียบกว่าต้นทุนมันต่ำจ่ายค่าทรานสปอนเดอร์ค่าเช่าสถานค่าเช่าดาวเทียมอย่างเดียวที่อื่นก็ต้นทุนเท่ากันหมดแต่พวกนี้ต้องไปให้กสทช.
ภาระต้นทุนเนี่ยเยอะ
แล้วกสทช.อนาคตยังไม่รู้เลยเป็นอย่างไรนะ
อ้าวแม่กสทชนะฮะตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็เป็นข่าวที่น่ายินดีครับ
คือ
อ้าวเขาจะริบอำนาจแล้วเนี่ยริบอำนาจแล้ว
คุณสุนันท์ชอบใจสิท่า
ก็ผมไม่เห็นองค์กรที่มันจะทำประโยชน์อะไรขึ้นมาใช่ไหม
นอกจากไปแล้วดูงานต่างประเทศนะ
แล้วก็ใช้เงินอย่างที่บอกว่าที่ผมบอกอะอะไรที่เงินเนี่ยนะคนที่เขา ไม่ได้ว่าองค์กรใดองค์กรหนึ่งโดยเฉพาะนะตั้งแต่เข้ามาทำข่าวใหม่ๆเจอผู้ใหญ่คนหนึ่งบอกว่าคอยดูเนี่ยคนที่มันไม่มีสำนึกนะแล้วไปนั่งที่ไหนนะ ถ้าเงินไม่ใช่ของพ่อของแม่มันผ่านที่เป่งเลย ผมจำตั้งแต่ทำข่าวใหม่ๆเลย
มีกี่คนที่พูดนี่มีคนที่อยู่ในนั้นสองคนใช่ไหมสามคนกี่คน
ไม่โดยองค์กรทั่วๆไปเนี่ยจะเห็นนะไม่ว่าจะรัฐวิสาหกิจไม่ว่า
อ๋อ อ๋อ
ในสภาใช่ไหมไม่ว่าการปกครองส่วนท้องถิ่น
อ๋อ อ่าส่วนใหญ่มาถึงปุ๊บเปลี่ยนรถประจำตำแหน่งก่อนเปลี่ยนออฟฟิศเปลี่ยนฮวงจุ้ย
เอา
อ่า เปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์ตู้ทำงานโต๊ะทำงานใหม่
จัดโครงการไปเที่ยว
เออดูงาน
พาหัวคะแนนบ้างอะไรบ้างไปเที่ยวกันเอาเงินเพราะว่า
อันนักการเมืองไอ้นั้นนักการเมือง
อันนั้นเงินก็คือรัฐวิสาหกิจได้ไหม
อืม
องค์กรอย่างอื่นมีนะ
มี
ที่ตลาดทรัพย์ก็เหมือนกันครับมีครับ
มีมี
คือนี่ไงเพราะว่าอะไรเพราะว่าเงินไม่ใช่บิดามารดาของตัวเองนั่นเอง
อืม
พูดกันหยาบๆแบบนี้นะแล้วผมจำแม่นเลยแล้วเห็นปรากฏการณ์นี้นะ40
อืม
กว่าปีที่ทำข่าวปรากฏการณ์นี้ก็ยังมีอยู่
อืม
ที่ล่าสุดก็มาเนี่ยกสทช.งามหน้าไหม
อ๋อที่ไปทัวร์ใช่ไหมดูงานใช่ไหม
มันหลายอย่างเขานั่งเครื่องบิน first class เงี้ย
โอ้
นะระดับไม่ใช่ระดับ
หมาย
เป็นนะกรรมการนะ
เขาเป็นด็อกเตอร์
ไม่ใช่ระดับไอ้คณะกรรมการนะ ระดับเจ้าหน้าที่
จริงป่ะ
จริง ไปอยู่โรงแรม5 ดาวอ่ะ
แล้วปล่อยให้ไปได้ไงอ่ะจะ
ก็มันเป็นมัน
ดับธรรมดา วัฒนธรรมเขาเหรอเป็นเขาเรียกเป็น perks เป็น perks
มันเป็นวัฒนธรรม
เป็น
มันเหมือน
ก็สวัสดิการด้านความฟุ่มเฟือย
วัฒนธรรมตำรวจอะใช่ไหม
เช่นว่าคุณไปนะคุณมีสิทธิ์อยู่นี่นะคุณทำงานให้คุณมีสิทธิ์พักโรงแรม5 ดาวได้นะเมนู คุณสามารถสั่งอาหารได้วันละ200 เหรียญนะซึ่งหมายความว่ารวมคาเวียร์ด้วยนะ ไวน์ได้ไม่เกินขวดละสักประมาณ50 เหรียญต่อขวดอ่ะที่เหลือคุณจะสั่งชาโตคุณก็จ่ายเอง นี่คือ perks <laughs> คุณเคยได้สิทธิพิเศษแบบนี้บ้างยัง
โอ้โห
เยอะเหรอ
ว่า
บ่อยเลยเหรอ หรือไม่มี
ไปจะไปเที่ยวทีก็อีโคโนมี่อ่ะแล้วก็ปวดแข้งปวดขาไม่ได้นั่งเลยอ่ะ
ฮะเอาเหรอ อ๋อไม่มีแชมเปญทัวร์เหรอ
ไม่ ผมไปถ้าไปต่างประเทศถ้าไปเกิน5
ฮะ
ชั่วโมงส่วนใหญ่ก็จะตีตั๋วยืน
เหรอ
นั่งไม่ได้ปวด
อ๋อ
มันเป็นโรคประจำตัวปวดเมื่อย
นี่เขาก็ไม่เชิญเนี่ยเขาก็ไม่เชิญเพราะปัญหาคุณมีเยอะเรื่องเยอะเนี่ยเขาถึงเขานั่ง ชั้นอะไรนะชั้น business class ชั้นธุรกิจคุณชั้น economy เขาแสดงว่าคุณ
กระจอก
ไปไม่ทริปใกล้ๆมั้งไหนป่ะถ้าไปไกลๆเขาจะให้นั่งนี่
แล้วก็
ชั้นธุรกิจ
10 กว่าชั่วโมงนี่ไปยุโรปนี่
10 ชั่วโมงครึ่งเนี่ยชั้นธุรกิจสิถ้านั่งชั้นวายมาแล้วคุณ
ไปมาแล้วอีโคโนมี่หมด <laughs> ไม่เคย
คุณกลิ่นคนจนติดตัวเรามาพูดเลยฮะลงไปพูดกลิ่นคนจนฟุ้งเลยใช่ไหม
เอา มาดูกสทช.เขาจะว่าไงกันต่อ
ไหน
ตกลงจะไม่เป็นองค์กรอิสระแล้วเฮ้ยมันก็ไม่ตรงกับรัฐธรรมนูญ
ขึ้นตรงดิจิตอลเหรอ ก็จริงหรือเปล่าล่ะเขาบอกว่าเขาซุ่มเขียนกฎหมายอยู่บอกว่าให้ขึ้นตรงต่อ กระทรวงดิจิทัลใช่ไหม
ครับ
ซึ่งกระทรวงดิจิทัลต้องมาเปิดดูว่าตอนนี้สู้ลาวไม่ได้ลาวเข้าไป 4G แล้ว ของเรา 3G ยังทะเลาะทะแล่อยู่เลย
เฮ้ ทำไมชอบเรื่องเอาความจริงที่โหดร้ายมาพูดให้ คนไทยฟัง
ไปดูถูกลาวได้ยังไงเขา 4G แล้วครับท่านผู้มีอำนาจท่านผู้มีสติปัญญาทั้งหลายแหล่ที่อยู่ในกสทช.
อืม อืม
ฮะ เรายังทะเลาะทะแล่กับ 3G แล้วดิจิตอลเนี่ยทีวีเนี่ยไอ้มักยังไม่ขึ้นไปไกลเลยกล่องไม่แจกเขาเต็มที่เลย
อืม งั้นสมควรแล้วนะ
ไปดูงานมาแล้วเนี่ยนะหลายประเทศหมดเงินไปเท่าไหร่แล้วเนี่ยนะ
ก็สมควรใช่ไหมกสทช.ที่จะต้องถูกริดรอนอำนาจเนี่ย
ผมว่าสมควร เดิมเนี่ยเขาจะเป็นกรมหาชนเขายุบด้วยซ้ำไปไม่เป็นกรมหาชน
อืม
แล้วก็หมดสิทธิ์ในการว่าจะจ่ายไปพักนั่นที่นู่นนะจะต้องไปทัวร์นั่นทัวร์นี่ดูงานนะ จำกัดพอละ ปีหนึ่งไม่เกิน5 ครั้งพอแล้ว
อืม
แล้วไปต้องมารายงานให้ดูว่าพักที่ไหนกินอาหารอะไรบ้างแล้วก็ไปมามีความรู้เพิ่มเติมอะไรบ้าง
คือตรวจสอบกันนะมันพฤติกรรมขององค์กรไม่น่าไว้วางใจแล้ว
มานั่งรายงานสามเขียนหน้าเขียนกระดาษรายงาน3-4 แผ่นหน้ากระดาษ A4 รายงานมาเลยว่าคุณไปจะไปทำอะไรมาบ้างความรู้เพิ่มเติมมีไหม
อืม
<laughs> ใช้เงินคุ้มไหม
นี่แล้วกสทช.เขาไม่ละอายบ้างเหรอที่เขาถูกจ้องจับ จากสังคมขนาดนี้
เลย
ฮะ
ยิ่ง ถูกจ้องจับนะเขายิ่งสู้บอกว่า บอกนี่เป็นชีวิตปกติพวกเราครับความฟุ่มเฟือยหรืออะไรนะคุณอาจจะมองความฟุ่มเฟือยแต่นี่คือระดับมาตรฐานชีวิตของพวกเรา นะ
<laughs> งงเลยงงเลย
พวกคุณเคยอยู่แบบอดอยากคุณก็ไม่เห็นความแปลกประหลาดอะไรคุณเห็นพวกเรากินอยู่ธรรมดานี่คือธรรมดาสุดนะมีคาวงคาเวียร์นั่ง first class มีรถนะ3-4 คันละ 3-4 ล้านนะ5-6 ล้านนะชีวิตธรรมดาพวกเราเป็นอย่างนี้ถ้าถอดเสื้อนอกปุ๊บจะเป็นไข้เลยเป็นไข้จับเลย ไม่คุ้นเคย ผูกในไทยปุ๊บนี่ช็อกเลยนะ
แล้วก็
เลือดลมเดินสะดวกกันไปแล้วช็อกเลยอ่ะ
ก็ผมสนใจที่มาองค์กรเพิ่งเกิดมา หยกๆนะมันมาเนี่ยสามารถแซงหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้ว
คือ
คือความแย่ <laughs> อันดับความแย่ไงผมเป็นองค์กรที่คนปฏิรูปเนี่ยอันดับหนึ่งไง
เขาก็จะนี่ยึดริบอำนาจแล้วนี่เขาก็เป็นข้ออาจจะเป็นทางออกที่ดีนะ
อืม
สำหรับเขาอ่ะเพราะว่าจะให้ยุบไปเลยมันก็แหมเสียชื่อ
อืม
เป็นทั้งด็อกเตอร์เป็นทั้งโอ้ผู้ทรงคุณวุฒิ คัดสรรมากลั่นกรองมานะ
อืม
เต็มที่ใช้เวลากี่ปีกว่าจะคัดมาได้ขนาดนี้
ขออะไรหน่อยได้ไหมฮะขอดูหน่อยนะฮะหุ้นที่เปิดมาทีแรกเนี่ยผมข้องใจนิดหนึ่งนี่ผมพยายามเปิดเครื่องของผม
4บวกบวกบวก 4.57 ก็ตอนนี้
ไม่อัปเดตหน่อยนะอัปเดตแล้ว
อัปเดตนะก็ได้อัปเดตก็ได้แป๊บหนึ่งช่วงเวลา 10 โมงอ๋อตอนนี้เหลือ 38 3.83 แล้วช่วง
ยังบวกอยู่ใช่ไหม
บวกอยู่บวกเขียวอยู่ตัวเขียว
เอายังเก่งยังเก่ง
8,000 ล้านแล้ว ในซื้อขายไปแค่ครึ่งชั่วโมง24 นาที
โหแสดงว่าสู้กันหนักสู้กันหนัก
แค่24 นาที 8,000 ล้านแล้วล่ะ
นะ
ส่วนของอะไรอ่ะ ตัวเขียว ตัวเขียวก็แหม
เหมือนเดิม
เคแบงก์ยังพอมีอยู่
เหมือนเดิม
พีทีตกไป3 บาทอ่ะ
ก็ควรจะตกแล้วราคาน้ำมันขนาดนี้
ฮะ
ไปตำรวจหน่อยไหม
มีอะไร
เรื่องโยกย้ายผู้กำกับมา
อ๋อนี่คืออะไรนะ รายได้300 ล้านเลยถ้าต่อหัวหัวละ5 ล้านนะ
เมื่อวานฟังก็รู้สึกก็จะอย่างที่นั่นนะเดี๋ยวนี้ไม่ต้องไปนั่งแล้วใครจะมาอะไรเนี่ยไม่ต้องแล้ว
อืม
คือเอาเป็นแพ็กเกจเลยนะใครรับผิดชอบรับหน้าเสือไปเลยคุณเอาเงินมาก้อนหนึ่ง
เออ
การโยกย้ายทั้งหมดแต่ก่อนนี้จะวิ่งเป็นคนใช่ไหมเขตนู้นเขตนี้ไปภาคไปอะไรเนี่ยมีโควต้ามีเลยนะ
อืม ใช่ ตอนนี้มีเอเย่นใช่ไหมมีสายหัวหน้าสาย
มีเอเย่นคนหนึ่งมาแบบว่า
หัวหน้าสาย
หัวหน้าสายแบบใครที่จะเอาอำนาจการแต่งตั้งไปเนี่ยเอาไปเลยเอาเงินมาก้อนหนึ่ง
อ่ะ แล้วไม่ได้ดูแล้วคนที่จะมามันมีคุณสมบัติ มีความรู้ความสามารถหรือมีประสบการณ์
ไม่เงินเป็นที่ตั้งเงิน
ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงสิ
ไม่ได้มีอะไร
เมื่อก่อนความรู้ความสามารถ
เปลี่ยนเจ้ามือเปลี่ยนเจ้ามือ
เส้นสายไม่เกี่ยวเงินอย่างเดียว
เปลี่ยนเจ้ามือจะเปลี่ยนเจ้ามือ
ตอนนี้มีทั้งเงินมีทั้งตั๋วต้องถือตั๋วมาด้วย
เปลี่ยนเจ้าของสัมปทานอย่างเดียวเมื่อวานนี้เท่าที่ฟังดูนะ
อ๋อ เหรอ
คุยกับเนี่ยนะ
อ๋อ
คนในแวดวงเนี่ย
เหรอ
คราวนี้เนี่ยผู้กำกับนี่
เท่าไหร่
ไม่ใช่เอาคนที่เป็นอยู่แล้วกำลังจะโดนไปเนี่ย ก็จะมีความเคลื่อนไหวนะฮะรู้สึกจะถูกสอบวินัยแล้วเนี่ย
อ๋อที่ก็คือที่ไปฟ้องศาลปกครองใช่ไหมโดนอีกต่างหาก
สกัดไว้ ใช่ ฮะ
ขึ้นถึงห้องเลยบอกคุณญาติผมไม่เป็นธรรมน่ะนะผมจะฟ้องศาลปกครองโดนอีก
โดนสอบวินัย
โอ้
แล้วก็เตือนมาจากผบ.ตร.นะฮะบอกจะเคลื่อนไหวจะอะไรเนี่ยคิดดูให้ดีน้องๆมันมีระเบียบวินัยอยู่
งั้นลาออกมาเป็นตั้งบริษัทรปภ.แล้วบริษัททวงหนี้ดีกว่า
นะบางคนลาออกแล้ว
ใช่ไหม
ในเนี่ยบางคนลาออกแล้ว
ตั้งมาเป็นบริษัทรปภ.บริษัททวงหนี้เลย หรือเป็นหัวหน้าฝ่าย security ของบรรดาประธานบริษัทต่างๆ
ผู้กำกับบางพื้นที่เนี่ยที่นั่นเนี่ยเขาบอกไม่เอาเลยขี้เกียจปวดหัว
ลาเลย
ลาออกเลย
ดีเพราะอยู่ไปก็ไม่มี
ไปทำธุรกิจส่วนตัว
อยู่ไปก็ไม่มีสวย
นะ
สวยก็ไม่มี มีแต่แค่ลอตเตอรี่หวยเถื่อน แล้วก็อะไรอาบนวดแหล่งบันเทิง สวยตู้มงตู้ม้าไม่มีแล้วนี่ลำบาก
ผู้กำกับที่อยู่ในข่ายที่จะถูกย้ายนะฮะ <coughs> ของบชนเนี่ยนะฮะ ก็ตอนนี้จะไปร้องที่ไหนนะ ไปพึ่งตรงไหนเนี่ยไม่ได้เลยเพราะไปก็ถูกตวาดมาหมดอ่ะ
ระวังให้ดี เหรอ อ๋อ หมายความว่า
ในรัฐบาลน่ะ
อ๋อ
คนในรัฐบาลนี่ไม่เอาด้วยหมดแม้แต่นายกก็บอก ให้ว่าไปทำ
เอา แล้วก็
ให้ผบ.ตร.นะฮะให้สำนักงานตำรวจว่าไป
นายกไม่ให้ความเป็นธรรมเหรอ เอา นายกเป็นประธานนะสตชนะ
ฮะ
เขาร้องเรียนถึงผู้บริหารสูงสุดแล้วอ่ะ จะไม่ดูดำดูดายให้เขาเหรอ ใช่ป่ะเขามีสิทธิ์มาร้องนายกเพราะนายกเป็นประธานสตชอยู่ ว่าถ้าเขาพึ่งนายกไม่ได้แล้วนายกปัดให้พ้นตัวนะ แล้วจะทำไงให้เขาทำไง
เขาให้คุยกันเองให้ว่ากันไปเองตามระเบียบตามขั้นตอนไป
มันไม่ได้ต้องมีคนตัดสินนี่ผู้บังคับบัญชาสูงสุดงั้นจะมีไว้ทำไมล่ะใช่ไหม ก็ดูแล้วตลกดีเหมือนกัน
ไอ้เรื่องป้ายนี่นะ ประมาณ 6,000 จุดนะฮะ
ไม่นึกเลยว่าจะมา เป็นจังหวะที่ให้การล้างบางหรือว่า
มัน เป็นล้างบางโละ
โละทิ้งแล้วเอาพวกเดียวกันเข้ามา
ไม่
นะ
พูดไม่ถูกอ่ะมันก็ไม่เชิงอ่ะ
ก็ตำรวจก็พวกเดียวกันสีกากีแต่งตัวเหมือนกันนะใช่ไหมคุณจะเอาทหารเข้ามาไม่ใช่หรือคุณจะตำรวจน้ำเข้ามาคุณจะเอาพวกอะไรศุลกากรเข้ามาไม่ได้
อ๋อ
ก็พวกเดียวกันนั่นแหละ
แต่พวกเดียวกันนี้ต้อง
ปัจจัย
คือปัจจัยนะ ปัจจัยเป็นประเด็นสำคัญนะฮะ
แล้วตั๋วด้วย มีปัจจัยอย่างเดียวถ้าไม่มีตั๋วนะก็ลำบากเหมือนกันนะเพราะปัจจัยมันสามารถแข่งกันได้นี่ แต่ถ้ามีปัจจัยแล้วตั๋วด้วยอันนี้ล่ะมีการ double action
ครับ เรื่องทหารเขาก็เรื่องลาออกเกษียณให้ไปรับตำแหน่งรัฐมนตรีอย่างเดียวก็ปฏิเสธกันพลวันนะครับไม่มีใครลาออก
ทำไมไม่ลาออกอ่ะทำไมไม่ลาออก
แต่ว่า ในเชิงลับเนี่ยก็วิเคราะห์กันไปน่าดูนะสื่อมวลชน
ว่า
กันขึ้นใต้น้ำเลื่อยขาเก้าอี้
มันเรื่องจริงแต่นะพ่อใหญ่จิ๋วก็เมื่อว่ามันเรื่องจริงนะนี่ไงบอกว่าพาดหัวข่าวอย่างถึงพิมพ์ไทยรัฐเนี่ยบอกว่า ไว้ใจคนกองทัพบิ๊กตู่ยืนยันวันนี้ไม่มีปฏิวัติ เรื่องคดีใครทำผิดต้องรับโทษไม่ต้องมาคุยเรื่องการลงโทษรัฐมนตรีทหารก็ไม่ให้ลาออก นะบิ๊กตู่ดับกระแส3บิ๊กไข่ก๊อกพ้นกองทัพลั่นไม่ให้ใครไปไหนทั้งท่านถ้าจะเอาออก คงไม่เข้ามาแต่ต้น ย้ำยังไม่มีใครมาบ่นสักคำเสียงแข็งแต่งตั้งโยกย้าย ถ้าเขาจะลาออกไปห้ามเขาไม่ได้หรอกมันสิทธิส่วนตัว
ครับ
ใช่ไหมล่ะ แล้วก็วันนี้ไม่มีการปฏิวัติผมเชื่อประเทศไทยไม่เคยมีการปฏิวัติเลยมีแต่รัฐประหาร นี่ผมเล่นคำเลยนะ ใช่ไหม <laughs> เล่นคำเลย จริงไม่มีปฏิวัติหรอก
ก็ ยังแต่ยังมีการพูดกันอยู่นะซ้ำซ้อนเนี่ยเรื่อง
ว่า อ๋อซ้ำๆซ้อนๆใช่ไหม
ปฏิวัติซ้อน
มีไม่มีล่ะ มีแม้กระทั่งที่บอกว่า ตอนนี้ มีบางคนไม่กล้านอนบ้านย้ายที่นอนบ้างนั่นนี่โน่น นะ
ทำไมอ่ะ
อ่ะ
ไม่กล้านอนบ้านไปกลัวอะไร
เขาอาจจะอ้างว่ามีผู้มุ่งประสงค์ร้ายแต่ว่าอาจจะไม่อยาก อยู่กับน้ำพริกถ้วยเก่า ใช่เป็นข้ออ้างเหรอความมั่นคงส่วนตัวใช่เป็นข้ออ้างหรือเปล่า
โอ้ จะต้องไปกลัวอะไรยุคนี้มันไม่มีอะไรแล้วถ้าเป็นรัฐบาลนะถ้าเป็นคสช.นะไม่ต้องไปกลัวอะไรแล้วไม่ว่าใครอ่ะจะอยู่ในนั้นเพราะที่สุดของที่สุดแล้ว
ใช่ สามารถเดิน ยืดอก นะเชิดคาง มองเงยหน้ามองฟ้า ก้มหน้าไม่เอ่ยดินไม่อายดินนะ
จะมากลุ่มต่อต้านก็มีแต่เก่งมีแต่ปากนะ
ไม่มี
ไม่มี
ต่อต้านทำไม
ขึ้นใต้น้ำมันคงอยู่ใต้น้ำตลอดไป
ไม่มี
จนกว่าจะหลวมนะจนกว่าคสช.จะอ่อนล้าไปเอง
ไม่ ของพันนี้ โครงสร้างความผุกร่อนมันเกิดด้วยตัวเอง เขาภาษาสวยๆเลยนะสนิมเกิดแต่เนื้อในตนนะฟังแล้วไม่รู้แปลว่าอะไร ว่าโครงสร้างความผุกร่อนมันเกิดขึ้นจากภายในตัวเอง นะบ้านยังปลวกกัดเลยคิดดูสิ
ไปเราพักกันก่อนดีกว่านะฮะเดี๋ยวดูช่วงหน้าก็มาเรื่องร้อนๆอีกนะฮะ
พักก่อน เรื่องอะไรอีกอะร้อน
นางสาวปู
ทำไมอีกอะ
เรื่องถอดถอนใกล้ๆวันเข้ามาแล้วนะกองเชียร์อะไรเนี่ยนะพวกอะไรนะลูกหาบเยอะลูกหาบ
อ๋อ ก็นี่ไง ไทยโพสต์บอกลิ้วล้อแห่เฉลี่ยอวยปูรอดถอดอะไร
ไม่รู้จะคุยกันช่วงหน้าพักกันก่อนสักครู่ครับ